ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สาธุสองค่ะ
ครับ
มาแบบใหม่แบบสับเลยตัวอย่างออกไปหลายคนแบบโอ้โห
ตะลึง
อ่ะผู้กำกับว่าไงบ้างคะ
ครับก็ดีครับครั้งนี้เราก็เหมือนกับตั้งใจทำให้สนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
โทษนะคะถามแบบตามกระแสข่าวเลยมันไปพาดพิงอะไรใครยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อไม่ได้มีนะครับคือเรื่องมันจะถูกผูกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วอะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆตัวละครต่างๆแล้วก็ วิธีการที่เราจะเล่าเรื่องฮะมันเป็นการเหมือนกับจำลองในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เราพยายามจะใส่ความเป็นการเมืองท้องถิ่นเข้าไปบวกกับพุทธศาสนาครับมันก็เลยทำให้เราได้วิธีการเล่าในการทำพุทธพาณิชย์ในแบบเป็นเวอร์ชันในซีซั่น2นี้ครับครับ
ครับ
โดนาคิมอ่ะ
ยิ้มว่าเห็นด้วยแล้วเขาพูดจาถูกต้องมากๆเลย
ครับผมสอสอง
เขาพูดดีมากเขาพูดถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะสอสองเบาๆเนาะ
ใช่
ค่ะ
พยายามอยู่เงียบๆอย่าถามอะไรเยอะ
ถ้าให้แบบ recap สั้นๆว่าภาคสองนี้มันมีเรื่องต่อยังไงใครมีพัฒนาการอะไรยังไงบ้าง อ่ะสักตัวแทนก็ได้
อ่ะ
ฮะ
นะครับนะ
หมายถึงว่าถ้ามันต่อกันยังไงใช่ไหมครับรอบที่แล้วถ้าตั้งแต่ซีซั่น1ใช่ไหมครับแก๊งวินเดียเกมเนี่ยนะครับเริ่มจากการที่ต้องใช้หนี้50
พีท เออใช่
ล้าน ทีนี้ก็เข้ามาชุบตัวในวัดฮะหวังจะใช้หนี้สุดท้ายเรื่องเลยเถิดไปกันใหญ่ลากพระดลมาเจอพระเอกชัย สุดท้ายมาจบที่เจอสจเอที่บังคับว่าพวกเขาอ่ะต้องทำงานให้สจเอทีเนี้ยก็เลยเป็นที่มาต่อของภาค2ว่าเนี่ยแหละเราต้องมาทำงานต่อให้กับสจเอ
แล้วแอลลี่
ใช่ครับ แล้วก็ภาคนี้มันก็จะลึกไปมากกว่าเดิมคืออย่างภาคแรกมันคือเหมือนเป็นแค่สตาร์ทอัพที่เราติดหนี้เนาะแต่ว่าภาคเนี้ยมันจะมีเรื่องของความเป็นความตายเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องของศาสนากับตัวการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ
ค่ะทางพี่ปามก็รู้สึกเลย
อ๋อ ครับ
ภาคสองสึกแล้ว
ครับก็ถ้าตามเรื่องก็คือว่ามีใจที่อยากจะเปิดเผยต่อความเป็นจริง แล้วก็อยากมาลองทบทวนเขาเรียกว่าบทเรียนที่เรียนมาจากการเป็นพระแล้วก็แบบดูซิว่ามันใช้ในโลกจริงได้เปล่าอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นคำถามของตัวละครที่เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลองดูดิมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดขึ้นเรื่อยเลย
อืม
ชีวิตจริงก็มีพระสึกมาหลาย
แต่รูปใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็ ถ้าในตัวละครก็เข้าอกเข้าใจนะ <laughs> สึกเถอะถ้ามันแบบทำไม่ดีก็ต้องสึกสิ
นี่บอกใครคะ
บอก บอกลอยๆครับใช่ไหม
พูดไปงั้น
พูดไม่งั้นไม่แต่นี่คือตามตัวละครคือเขาแบบเฮ้ยคุณไปบอกรักข้างกุฏิแล้วอะ
เอาล่ะ
แล้ว มันจะมีใจที่แบบยังไงอ๋อฉันไม่ปลงอาบัติแล้วก็กลับไปอยู่ในพระเหลืองต่อเฮ้ยมันไม่ได้
เรื่องจริงเขาไปเขื่อนอยู่เลยนะ
ก็มากกว่าเขื่อนก็มีนะฮะ
เบาหน่อย
ครับ
แอลลี่
ครับ
พัฒนาการมากเลย
ค่ะก็รู้สึกว่าซีซั่น2ได้เห็นเดีย แบบ independent มากขึ้นค่ะยังไม่อยากเล่าเยอะแต่ว่าก็จริงๆ buddy buddy กับพี่โดนได้แหละค่ะก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของเขาว่าเป็นยังไงมันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากรอดูด้วยค่ะว่าจะเป็นไง
จะได้ยินคำหยาบคายกี่คำ
เฮ้ยจริงๆไม่ค่อยนะ
ล้น
เอ้ยไม่แน่
ซีซั่นนี้ไม่
ซีซั่นนี้น้อย
ไม่แน่
ค่อยซีซั่นนี้น้อยมากค่ะ
ซีซั่นนี้น้อยซีซั่นนี้น้อย
น้อยเหรอ
ก็น้อย
น้อย
น้อย
ก็น้อย
น้อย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 
น้อยมากแบบ
น้อย
ผมก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เออเยอะเหมือนเดิมเลย
พอไม่ได้อยู่กับสองคนนี้ก็แบบ
ใช
ใช่อัน
พูดจาไพเราะ
่
นี้แบบ
ขึ้นไง
ที่พูดไม่พอนี่เหมือนเดิมนี่คือตัวละครหรือตัวจริง
ใช่น่ารักเลย
ตัวละครครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือแต่ก็มีสีเป็นสีสันใหม่
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าโตขึ้นเนอะแล้วก็แบบเลือกเส้นทางของตัวเองอะค่ะ
ๆพระเพชร
ครับ
ในเรื่องก็เป็นพระเอกชัย
ครับ
ค่ะยังไงคะ
ก็สืบเนื่องมาจากภาคหนึ่งเลยครับเพราะเหตุการณ์มันก็จะเล่าต่ออย่างที่เพื่อนๆเล่ากันไปครับก็จากเขาที่แบบอยากใหญ่โตเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองขาตอนนี้เขาก็แบบมาร่วมมือกับสจเอนะครับลากไปวัดประจำจังหวัดที่แบบเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบเป็นพระที่แสวงหาอำนาจให้ตัวเองอยู่ ครับเป็นรูปแบบนั้น
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นในส่วนไหนของชีวิตจริง
ครับผมไม่ทราบครับไม่ได้ค่อยติดตามครับผมติดตามแต่สาธุครับ
ไอ้ ไอ้
นี่
ไอ้
ถามผู้กำกับดีกว่าค่ะว่ามันมีข่าวเนาะเขาก็บอกว่าแบบพอดีที่เราทำพอดีมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระ
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
ปีนี้ข่าวพระก็ดังมากอะไรเงี้ยมันมีแบบการปรับบทอะไรให้มันเข้าอะไร
อืม อุ๊ยพอได้ข่าวปุ๊บผมก็โทรหาทุกคนเลยครับเฮ้ยเรามาถ่ายกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยเรามาเขียนบทกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยตัดต่อกันใหม่ดีกว่าแล้วก็ทำกันวันเดียวครับ พูดเล่นครับ
เก่งมาก
ทำไม่ได้ครับเราถ่ายกันเสร็จเราถ่ายกันเสร็จตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วฮะคือบทมันถูกพัฒนากันตั้งแต่ตอนที่สาธุซีซั่นแรกเพิ่ง
เอาเหรอ
launch เลยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี
ใช่
potential เราเลยพัฒนาในซีซั่น2กันดีกว่า แล้วก็ถูกประกาศไปที่เราเห็นกันในช่วงที่ Netflix เขา announce ว่ามีซีซั่น2แล้วฮะจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มพัฒนาบทกัน แล้วบทก็เสร็จประมาณช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาคมของปี
ปีที่แล้ว
ที่แล้วครับใช่ฮะแล้วเราก็ปิดกล้องกันเดือนกุมภาครับซึ่งในสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นเราก็เหมือนกับไม่สามารถไปแก้ได้แล้วแหละแต่ว่าวิธีการเล่าของเรากับเรื่องราวของเรามันคนละทิศทางกันเลยฮะมันเป็นวิธีการที่เราจะต้อง ผสมเอา รสชาติของสีสันของพุทธพาณิชย์เนี่ยแต่มันก็ยัง based on entertainment ที่เราอยากจะให้ทุกคนสนุกกับมันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนกับ boundary
ครับ
บางอย่างในการที่จะนำเสนอนะครับ
ครับ
คือตอนภาคแรกอะนะคะกระแสข่าวในแวดวงมันอาจจะไม่แรงขนาดนี้แต่เราก็โดนแบบโดนแซะแหละโดนว่าแบบโอ้ยไปตีแผ่ไปว่าอะไรวงการ
ครับ
ครับ
อะไร
อืม
ก่อนหน้านี้ตีกลับ
ผมว่าเราไม่ได้ตีแผ่ฮะเราแค่อยากจะเล่าเรื่องขึ้นมาเฉยๆหนึ่งเรื่องแล้วผมว่ามันก็คือเรื่องจริงที่มันมีอยู่ในสังคมทุกคนรู้ใครๆก็รู้ผมว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพูดเนาะเพราะว่าการจะแก้ปัญหามันต้องตั้งคำถามเราแค่มาช่วยตั้งคำถามแค่นั้นเองครับ
ใช่เพราะว่าเจตนาของเราไม่ได้ต้องการจะตีแผ่ไม่ต้องการจะไปจัดในทุกๆสิ่งว่ามันคือขาวเป็นดำเรากำลังเล่าสมมติใน
อืม ครับ
character ของตัวละครที่เขาไปเจอเผชิญสถานการณ์ต่างๆในการเอาตัวรอดของเขาอะครับ
อืม ครับแต่มันแค่เชื่อมโยงกับเรื่องจริงได้แค่นั้นเองอะครับ
ใช่ใช่
คิดว่าคุณจะได้สัก8 ตอนได้อะไรบ้างเอ่ย
ก็
อันแรกความสนุก
ครับ
แหละแล้วก็ในเรื่องความเข้มข้นของวิธีการเอาตัวรอดของเขาโดยใช้ เหมือนกับที่เราเห็นในตัวอย่างนะก็คือกับต้นโพเงินต้นโพทองที่ใหญ่สุดในโลกในการระดมทุนนี่แหละว่าเขาจะสามารถทำเงินได้ถึงเป้าหมายของ mission ของสจเอได้ยังไง แล้วก็เขาจะสามารถเอาชนะเดิมพันที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือลุ้นให้กับตัวละครเนาะ
ใช่ครับ ก็นอกจากนั้นผมคิดว่ามันก็คงยังคงเหมือนซีซั่นที่แล้วแหละครับ เราก็ ยังอยากพูดในสิ่งที่เราควรพูดว่า ศาสนาไม่ได้ตัวมันเองไม่ได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่บุคคลนะเรื่องนี้เราก็อยากจะเล่าต่อ ผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคนดูที่ต้องช่วยๆกันว่าเออมันมีจริงไหมเรื่องแบบนี้ครับ
อันนี้ไหนๆก็อยู่ครบถามเผื่อไว้ก่อนค่ะว่าพอฉายไปแล้วมันจะมีกระแสดราม่ามาบอก พูดไว้ก่อนเลย
ครับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับผมคิดว่า ถ้ามันมีการตั้งคำถามแต่ว่าจะมีการแก้ไข ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องมี บทสนทนาเรื่องนี้กันเราไม่สามารถทำให้ทุกคนคล้อยตามได้ แล้วผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่สังคมจะต้องคล้อยตามควรจะตั้งคำถามกัน อย่างน้อยมันก็ทำให้เกิดผลที่ดีในอนาคตได้ผมเชื่อแบบนั้น
ค่ะ มีอะไรอยากนำเสนอไหมคะความน่าสนใจฉากจูปจี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆความน่าสนใจของเราอยากให้ติดตามนอกจากตัวละครหลักของเราที่เราเคยเห็นในซีซั่น1แล้วครับ ก็อยากให้ติดตามตัวละครต่างๆ ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นหมอเหน่งโจอี้ภูวสิทธิ์ที่แป้งอีสานรัศมีโซ
ครับ
แล้วก็แพรรี่พายก็จะได้เห็นเขาในบทบาทใหม่ ๆ กัน แล้วก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจมาก
ครับ
ตัว secret เยอะอยู่
เยอะ
ใช่แล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านเนาะ
เยอะครับ ใช่ครับ
ก็ฝากแอนดี้ลูกสาวพูดบ้าง
แอนดี้กับเจมส์
ฝากติดตามค่ะพรุ่งนี้บ่าย 3 8 ตอนค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากสาธุ2ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 4 December นะคะธันวาก็บ่าย 3ที่ Netflix เท่านั้นนะคะ ก็จริงๆมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์มากที่น่าติดตามในเรื่องค่ะ ก็อยากให้รีบดูกัน เพราะว่ามันน่าจะยากในการหลบ spoil รอบนี้ค่ะซีซั่น1ว่ายากแล้ว รอบนี้ยากมากๆเลยค่ะ ก็ รบกวนเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ดูด้วยค่ะ
ให้เจมส์ฝากแบบตาม character ได้ไหมคะ
ฝากตาม character
หน่อยหน่อยมันจะได้
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมาะกับคุณอยู่แล้ว
ฝากแบบตาม character เจมส์อ่านเตรียม
เอาหน่อยดิโชว์ศักยภาพ
จะบอกว่าดีหรือไม่ดี
บทเมื่อกี้นะ
เฮ้ยคุณเป็นนักแสดงที่เก่ง
ก็ฝากสาธุ2ไว้ด้วยนะครับผม มาช่วยระดมทุนกันแล้วก็มาสร้างเมกะโปรเจกต์ด้วยกันครับผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับสาธุ2ครับ4 ธันวาคม
ว้า
จบเลยจบเลยพอแล้ว
อ่ะต่อจอเอกหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
มานิดนึงมานิดนึง
สจเอ
พอแล้ว
ใจเอ๋
ตัวอย่างเป็นไวรัลมากค่ะสจเอ
เลือดเย็น
อยากเป็นอะไรเหรอ
อ่ะ
เลือดเย็นนี่ปากเลยเยอะ
ทำไม
เลือดเย็น
สจเอหน่อย
ก็ คือซีซั่น1ใช่ไหมคะเราพูดถึง how to พอซีซั่นเนี้ยมันจะพูดถึงเรื่องระบบ แล้วก็รู้ว่าโดนัทว่าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ดู ก็อยากให้ดูก่อนค่ะแล้วไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยดูได้ทั่วโลกนะคะพรุ่งนี้บ่าย 3เป็นต้นไปค่ะ
นี่